สวัสดีค่ะ พบกับ Enjoy ในช่อง enjoy by the way นะคะค่ะ และสิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะสำหรับสาวกรถ Honda ที่รอคอยรถไฟฟ้าจากค่ายนี้ค่ะ และนี่ก็คือ Honda e:N1 นะคะ เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Honda ในประเทศไทยนั่นเองค่ะ วันนี้เราก็จะไปทำการทดสอบนะคะ เป็นทริป one day trip นั่นเองค่ะอ่ะ อย่างแรกที่เราเห็นสะดุดตานั่นก็คือดีไซน์ภายนอกนะคะ จะบอกว่าดีไซน์นะคะ ภายนอกภายในนะคะ เขาโดดเด่นมาก รวมไปถึงเรื่องพละกำลังแบตเตอรี่มอเตอร์นะคะ แล้วก็การใช้งานที่วิ่งไกลได้ถึง ห้าร้อย กิโลเมตรเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าความน่าสนใจของเจ้ารถยนต์คันนี้จะเป็นยังไง วันนี้เราทดสอบในเส้นทางกรุงเทพนครนายกตามมาเลยค่ะ มาตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ในรถ Honda e:N1 เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาคุยในเรื่องของการขับขี่นะ feeling การขับขี่ แล้วก็ในส่วนของดีไซน์ภายในนะคะ แต่สิ่งที่ต้องมีตลอดนั่นก็คือเพื่อนร่วมทางค่ะ แล้วก็เจ้าประจำเจ้าเดิม
<laughs> สวัสดีค่ะ Lady Drive Thailand ค่ะ
สวัสดีค่ะ Auto Society ค่ะ
ค่ะ เจอ เจอกับแก๊งเราอีกแล้วนะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูดีไซน์ภายในเนาะ ดีไซน์ภายในค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าทางฝั่งของจอยนะ มองเข้าไปด้านหน้าก็จะเป็นเห็นพวงมาลัย พวงมาลัยเขาก็คือสามก้านแบบเหมือนอารมณ์สปอร์ตหน่อยนะ
อืม
อ่า เป็น multifunction แต่ที่เปลี่ยนสังเกตได้ง่ายนั่นก็คือโลโก้ตรงพวงมาลัยก็จะเป็นสีขาวเนาะ มินิมอล นี่นี่มินิใจประมาณนี้ ไม่ใช่แค่โลโก้ที่พวงมาลัยนะ โลโก้ทั้งคันเลยเขาก็เปลี่ยนเป็นสีนี้
สามจุด ก็มีทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะแล้วก็อ่าโลโก้บนพวงมาลัย
ใช่กระจังหน้าอ่าฮะ อ่าฮะ ใช่ ก็เป็น เป็นสีนี้เนาะ เราอาจจะไปคุ้นสีเงินเนาะตอนนี้ถ้าเป็นรถไฟฟ้ารุ่นนี้นะคะ
อ่าฮะ อ่าหรือว่าจะเป็นตัวอ่าตัว อี เอช อี วี ของตัว
อ่าฮะ
Honda รุ่นอื่นๆนะก็จะอารมณ์เป็นสีฟ้า
ฮอนด้า
สีฟ้าใช่เป็นเหมือนแบบ
อ่า
อี เอช อีวีไป
อ่าฮะ
อะไร
อันนี้ก็จะมาดำขาว
สี อ่า เป็นดำขาวโทนมินิมอลเนาะ
อือฮึแล้วก็โลโก้ข้างหลังเนี่ยเขียนว่า Honda เลย
อือฮึ
อ่าฮะ
ก็พวงมาลัย multifunction ค่ะ ฝั่งซ้ายก็จะควบคุมเรื่องของมัลติมีเดียต่างๆนะคะ แล้วก็คำสั่งเสียงนะ ตัวนี้ก็มีมาให้
อืม
ฝั่งขวาก็จะเป็น Cruise Control ค่ะ
อือฮึ
ก็คือเป็นเรื่องระบบความปลอดภัย lane keep อะไรพวกนี้เนาะ ก็พูดถึงระบบความปลอดภัยก็ เขาจัดมาให้เต็มเลยเนาะในเรื่องของระบบของ Honda Sensing อ่ะ
อืม
มีทุกอย่าง Blind Spot มีออกนอกเลนมีอ่า
มีแล้วจ้า อ่าฮะ Lane Keep มี
ใช่ แล้วก็ในส่วนของกล้องมองหลังมีนะ
อือฮึ
กล้องถอยหลังปรับได้สามระดับเลยอ่าฮะ
อ่าเมื่อกี้ลองเล่นก็คือปรับได้สามระดับทั้งมุมตรง
ลอง
มุมเสย มุมกด
ใช่
อ่า
ก็ไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ทีนี้มามองตรงไปด้านหน้าก็คือหน้าจอ ที เอฟ ทีเขาจอใหญ่นะ
อือฮึ
แสดงผลจอแสดงผลเนี่ย แล้วก็ตัวเลขชัดเจนมากใหญ่มาก
อืม
จอเขามีขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะคะ
อืม
นี่ก็จะแสดงผลเกี่ยวกับอัตราการวิ่งเนาะว่าเราวิ่งไปกี่กิโลแล้วเหลือการใช้งานอของแบตเตอรี่อีกกี่กิโลเนาะประมาณนี้
อือฮึ ใหญ่มาก
นอกจากผ่านหน้าจอนี้แล้วนะ หน้าจอกลางอ่ะรักเขาก็ดูได้ด้วยใช่ไหม
มีเลยค่ะ ถือว่าเป็นแบบจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับตัวนี้ใน Honda e:N1 คือขนาดหน้าจอตรงกลางนะคะ ที่ใหญ่ สิบห้าจุดหนึ่ง
กระแทก
นิ้ว
ใช่ อยู่ข้างหลังนี่แบบว่า
อืม พี่นุชเห็นชัดไหม
โอ้ชัดเจนมาก
ชัดอะ
ใหญ่มาก
ใครก็ได้ Android Auto หรือ Apple CarPlay ขึ้นเป็นที่หน้าจอหน่อยเพราะว่าจะได้ดูว่าเขาคุยอะไรกันในโทรศัพท์
อ๋อ
อืม
<laughs> โอ
คือชัด
้
แน่แน่แน่
มาก
ชัดมากนะคะ
แน่
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นสำหรับรถ อ่า รถคันนี้
รถคันนี้
แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ในหน้าจอตรงนี้เขาก็จะแบ่ง อ่า การทำงานเป็นสามสัดส่วน
อ่า
ภายในหน้าจอเดียวนะคะ เพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเข้าไปในค้นหาหรือการใช้งานฟังก์ชันบางอย่าง ซึ่งด้านบนนะคะ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Connect
Connect
อ่า
อ่าฮะ ส่วนตรงกลางหน้าจอนะคะก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าต่าง
เป็น ดีเอ อ่าใช่
อ่าเกี่ยวกับตัวรถเนาะ
ๆอ่า เกี่ยวกับตัวรถทั้งนี้ทั้งนั้นก็สามารถเข้าไปดูอะไรที่มันเกี่ยวกับในเรื่องของ อ่า การชาร์จนะคะ การ อ่า ใช้พลังงานไปเท่าไหร่ การเซตการตั้งค่าต่างๆเนี่ยจะอยู่ในตรงกลาง
อ่า
ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นในปุ่ม อ่า ในส่วนของโหมดแอร์
อ่าเครื่องปรับอากาศเนาะ
อ่าแล้วแอร์เนี่ยก็จะเป็น dual นะคะปรับอิสระซ้ายขวานั่นเอง
อ่าฮะ อืม
ก็คือสามอย่าง ก็ ก็คือแยกกันเป็นสัดส่วน ไม่ต้องเข้าไปหา
เออไม่ต้องไปซ่อนเนาะ
หลายๆครั้งหลายๆรุ่น บางรุ่นอะไรอาจจะต้อง
เป็นเมนูซ่อนไง
สไลด์ซ้ายสไลด์ขวาแล้วเข้าไปหาอีกอะไร
อ่า ใช่
อันนี้คือสามารถหาได้เลย อยากจะกดแอร์เบาแอร์เร่งแอร์
ก็ touch screen ได้เลยแล้ว
ทำได้เลย
touch screen เขาไวมากนะ
ไวมากนะคะ
อืมได้ยินไหมคะอันนี้คือเราลองให้ดู
Lane Departure
ใช่ ก็จะส่งสัญญาณเสียงมาเตือนเราว่า
อืมอือฮึ
เราแบบขับรถคล่อมเส้นเลนนะหรือกำลังจะออกนอกเลน
อ่าฮะ อืม
เพราะว่าระบบเนี้ยค่ะอย่าไปรำคาญเขานะเพราะมันช่วยได้นะอย่างเช่นเวลาเราแบบขับเพลินๆอ่าเผลอออกนอกเลนดูอาจจะบางคนอาจจะดูโทรศัพท์ในรถอย่างเงี้ยหรือว่าพักผ่อนน้อย
อืม อ่าฮะ เผลอออกนอกเลน อืม อืม
อาจจะแบบเคลิ้มๆออกนอกเลนระบบเขาก็จะช่วยเตือนแล้วเราก็จะได้แบบเนาะ
อ่าฮะ แล้วเหมือนเว็บดึงกลับอัตโนมัติด้วย
รู้เท่าทันใช่ ใช่ใช่พวงมาลัยก็จะหน่วงหน่วง
อืม
กลับเข้ามาเนี่ยให้อยู่ที่เลนนะ
อือฮึ อ่าฮะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยที่ ถือว่าคือถ้ามีไว้อะอย่าปิดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ช่วยได้เยอะ
ช่วยได้เยอะ แล้วก็ในส่วนของการออกแบบช่วงคอนโซลหน้า แต่จะบอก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 ว่าคือ e:N1 เนี่ย
อือหือ
หลายคนอาจจะไปคิดว่า เฮ้ย มันเป็นโฉมของ เอช อาร์ วี หรือเปล่า
เอส อาร์วี ไม่ใช
ไม่ใช่นะคะ
่
คนละแพลตฟอร์มกันเลย แล้วก็
อ่าฮะ
part เนี่ยคนละชิ้นส่วนกันด้วย เพราะอันเนี้ยคือแพลตฟอร์มที่สร้างขึ้นมาโดยเฉพาะรถไฟฟ้าโดยเฉพาะเท่านั้น
ใช่ อ่า
แล้วก็จะบอกว่าตัว e:N1 รถไฟฟ้าโฉมแรกนะคะ ของของ Honda ประเทศไทย ก็ผลิตที่โรงงานที่ปราจีนบุรีผลิตในไทยด้วย
ปราจีนบุรี ฉะนั้นมันก็เหมาะกับคนไทยเพราะว่าเขาก็อ่าการผลิตของเขาหรือการดีไซน์อ่ะเขาบอกว่าเขาเขาดูจากการใช้งานใช่ไหมของคนไทย
อืม อืม อือฮึ อืม คือให้ใช้งานง่ายนะคะใครที่อยากกำลังอยากอยากจะปรับเปลี่ยนจากรถที่เคยใช้น้ำมันมาตลอด
อืม
อยากจะมาเปลี่ยนรถไฟฟ้าเนี่ย
อ่าฮะ
ตรงนี้เขาบอกว่าคือแทบจะไม่ต้องปรับตัวอะไรมากเลย feeling เหมือนกัน
ใช่ เหมือนกันเลยเนี่ย
เลยโดยเหมือนกันพอสมควร
ถ้าถามว่าของดอยนะในฐานะที่เป็นคนขับแบบ feeling เหมือนรถน้ำมันเลยเพราะว่าเราเคยทดสอบรถไฟฟ้าเนาะก็จะมีการที่แบบว่าเอ่อค่าของเขาอะในการหน่วงอะเมากันไหมรู้สึกไหม
อืม อืม
ไม่ไม่ไม่เป็น
อันคันนี้ไม่ไม่เลย
ไม่ไม่เป็นเนาะ
ไม่เลย
ใช่เพราะว่าว่าเออเมื่อกี้นั่งมาตอนหลังขับก็ไม่รู้สึกว่าเวียนหัวหรือว่าเมารถนะซึ่งเขาอะจูนค่าตัวนี้มาเนาะปรับตั้งค่ามาแบบพูดง่ายๆว่าก็คือไม่ไม่มีอารมณ์ของแบบนั่งรถไฟฟ้าหรือขับรถไฟฟ้าเลยเนาะ
อืมอืม อือหือ อืม การออกแบบดีไซน์ก็ค่ะ ก็คืออย่างเนี้ยตรงเนี้ยชิ้นเนี้ยแผงคอนโซลหน้าคือโดยเฉพาะของ e:N1 โดยเฉพาะเลย
อือหือ
โทนสีหรืออารมณ์ของลูกเล่นภายในห้องโดยสารเนี่ย ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ โทนสีดำตัดกับสีฟ้าหรือครีมเนี่ย
อือหือ
เส้นสายเลือกการเลือกใช้โทนสีนะคะ
แต่สีดำเขาไม่ใช่ดำปีเนาะมันดำอมเทาอ่ะ
มันไม่ได้ดำดำ ดำอมเทาเดินได้ด้วยเอ่อสี
อืม สีฟ้า
สีฟ้านะคะ ตัดกับสีเทาตรงนี้นะคะ สลับกับดำ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็น soft touch นะ จะไม่ค่อยใช้พลาสติกเท่าไหร่นะคะ
เนาะ อืม
ก็จะเป็น soft touch
เพราะอย่างข้างหลัง
<laughs> เคาะขนาดนั้นเลยเหรอ
นะคะแล้วก็ ambient light ก็จะเป็นสีฟ้ารอบคันทั้ง
เออ เราค่ะข้างหน้าข้างหลังข้างหลังมีไหมคะพี่นุช
ทั้งข้างหน้าข้างหลัง
มีค่ะมีตรงขอบประตู
อืม
อ่า นะคะ ก็มินิมอลอ่า
อืม
มาดูซิสาวๆ
ชอบนี่สิ่งที่เราขาดไม่ได้ที่เรารีวิวตลอดก็คือ
กระจก อ่าแต่ดีไซน์กระจก
เล็กไปเนาะ
มันเปลี่ยนไป มันเป็นแนวยาวผอมเหมือนเหมือนเหมือนซัมซุงไหม
เล็กไหม อืมไม่คือมันจะได้แค่ตาเนาะเวลาเราส่องอ่ะ
เหมือนซัมซุงแนวนอนอ่าใช่ค่ะ ต้องยกตัวขึ้นมานิดนึง ถ้าจะแต่งหน้า
อืม
แต่งแต่งแก้ม
คือเล็กไปนิดนึงแล้วก็อาจจะเป็นเพราะเขาให้มาอยู่ฝั่งริมเนาะพื้นที่มันก็เลยถูกบีบด้วยเนี่ย
อ่า ใช่ค่ะ
อ่า น่าจะอยู่ตรงกลางอย่างนี้เนาะบานใหญ่ๆไปแต่ก็ก็
อ่าฮะ อันนี้ไฟขาว
แต่ก็ยังดีที่มีทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเนาะ
อ่าแล้วก็มีไฟเป็นไฟขาว ไม่ใช่ไฟเหลือง
อืม
นะคะ
แต่งหน้าได้สบาย
อ่าฮะ แล้วก็ ตรงกลางอ่า
อ่ะตรงกลางมีอะไรมั่งมี
ตรงกลางนะ
wireless charger แล้วก็อะไรอีก
อ่ามีตรงกลางนะคะ ก็มี wireless charger มาให้หนึ่งช่อง แล้วก็ช่องชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์นะคะ แล้วก็ช่องเสียบนะคะ ทั้ง Type A แล้วก็ Type C มีมาให้ด้วย
อือหือ
อ่า ไล่ลงมาตรงบริเวณคอนโซลกลาง เนื่องจากคันนี้ค่ะ e:N1 ไม่มีคันเกียร์
ไม่มีคันเกียร์เป็นแบบ
อ่ะฮะเป็นแบบกด
กด อ่า
นะคะ กดแบบราบแบบกดก็จะ ดีไซน์อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็จะมีแถบเมื่อแบบเวลากลางคืน
อือ แสดงสถานะเนาะ
นะคะ ก็จะมีเส้นไฟสีฟ้านะคะอยู่ข้างๆปุ่มกดเพื่อ
อือหือ อ๋ออยู่เป็นกรอบใช่ไหมซ้ายขวาอือหือ
จะได้สังเกต ใช่เป็นกรอบในของเขาในกรอบนะปุ่มของเกียร์
กรอบเกียร์นะอือหือ
นั่นเองเพื่อจะได้มองเห็นง่ายนะคะ ตรงนี้ข้างๆกัน
นี่แอบเห็นด้วยนะพอนี่อันนี้ก็มีไฟเนาะสมมติเรากดเกียร์ดีอย่างเงี้ยเออเขาก็จะขึ้น
อ่า เราอยู่เกียร์ D อย่างเงี้ยค่ะไฟสีเขียวก็ขึ้น นั่นเอง แล้วก็เกียร์ R เนี่ย จะสร้างให้มันแตกต่างกับคนอื่น เพื่อเพื่อให้มันสะดุดตา
อือหือ อ่าสะดุดตาแล้วก็เราอ่ะสามารถแบบเอามืออ่ะ
ใช้งานง่าย
กดลงไปเนาะทัดเข้าไปก็คือแหย่เอาพูดง่ายๆแหย่เข้าไปเพราะว่ามันจะเป็นหลุมเป็นช่องเล็กๆเนาะแล้วก็ดึงมาอารมณ์เหมือนเบรกมือ
ทัชเข้าไป งัดขึ้น อืมอืม เพราะว่า ก็ดีแล้วแหละ เพราะว่าถ้ามันเหมือนกันมันกลัวกดผิด
เบรกไฟฟ้า ไม่ใช่กลัวกดผิดใช่อันนี้ดีไซน์มาดีเหมือนแบบว่าถ้าเราแบบอยากใส่เกียร์ถอยหลังก็ลูบๆไปอ๋ออันนี้ยังก็ดึงมาเลยเนาะ
อืมใช่ค่ะ แล้วก็ถัดลงมาก็เป็นช่องวางแก้วน้ำนะคะสองช่องนะ
อ๋อ
แล้วข้างๆกันนี่ค่ะ ก็จะมีในส่วนของ Drive Mode
อ่าฮะมีสามโหมดเนาะ
นะคะ แล้วก็ Auto Brake Hold แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า
โหมดของเขาก็จะมีสามโหมดค่ะมีสปอร์ตแล้วก็มี
สปอร์ต
econ
Econ
เนาะถ้าใครยังคิดว่าขับรถไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วยังประหยัดไม่พอ
กดเข้า Econ เข้าไปอีก
กด econ เข้าไปอีกก็ประหยัดเข้าไปอีก
โอ้โห อ่าฮะ
โอ้แต่นี้ไม่รู้แบบก็ต้องเป็นคนแบบประหยัดจริงๆอะเนาะเอาแบบขับสนุกสนุกเนาะเป็น normal ก็ก็โอเคแล้ว
อ่าฮะ ซึ่งจะบอกว่าก่อนหน้าที่จะแบบเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์อย่างเป็นทางการ เราก็อาจจะเห็นตามโซเชียลตามเว็บไซต์ต่างๆเนาะเราก็ยังไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นคันจริง
อ่า
ซึ่งมาเห็นคันจริงแล้วบอกเลยค่ะ
ว้าว
สวยมาก ว้าวมาก
ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการรอคอยเนาะเพราะถือว่า ทุกคนอะรอคอยแบรนด์ใหญ่ๆในประเทศไทยเนาะคือแบรนด์ชั้นนำใช่แบรนด์ญี่ปุ่นชั้นนำอะที่จะเอารถไฟฟ้าเข้ามาเมื่อไหร่หรือว่าผลิตเมื่อไหร่อะไรเงี้ยทุกคนก็รอคอยที่ที่จะใช้เนาะ
ที่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่น อืม อืมอือฮึ อือฮึ
ทีนี้ก็ออกมาด้วยรูปลักษณ์ดีไซน์หน้าตาภายนอกภายในสวยงามขนาดนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะเพราะว่าทาง Honda เขาก็ขึ้นชื่อเรื่องของดีไซน์อยู่
อ่าใช่ เพราะว่าเขามีสามแกนหลักนะคะ ที่ในการออกแบบรถยนต์คันนี้ก็คือในเรื่องของ Dynamic
อืม
Intelligent แล้วก็
อืม
Beauty
อ๋อ
Dynamic ก็คือมุ่งเน้นอยากให้ผู้ขับขี่เนี่ยได้แบบสับแบบลองขับรถไฟฟ้าในแบบของ Honda
อ่าฮะ
เป็นการขับขี่รถที่ smooth นะคะ performance ดี Intelligent นั่นคือในเรื่องของเทคโนโลยี
อ่า อ๋อ ก็คือใช้งานง่าย
อ่าใช้งานได้แล้วก็ฟังก์ชันทันสมัยต่างๆที่อยู่ในคันนี้
อืมก็
แล้วก็ในเรื่องของ beauty ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกรุ่นของ
ดี อ่า
Honda เนี่ยในเรื่องความสวยงามกับการออกแบบนี่คือมันตอบโจทย์คนไทยได้
ดีไซน์เขาแบบ ใช่
ได้ดีอ่ะ
ได้ดี รู้ว่าคนไทยชอบแบบไหนเนาะ
อ่าใช่ค่ะ
มันก็เลยเป็นการผสมผสานความลงตัวจนมาเป็นนี่ Honda e:N1
อือฮึ
ทีนี้ด้านหน้าไปแล้วเมื่อกี้ใช้รักไปแล้วก็คือใช้แรงเพื่อนเพราะว่าต้องใช้สมาธิในการขับรถก็คือ
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ เมื่อกี้รักก็ขับไงก็เลยก็ต้องถาม
เออ ใช้
คนนั่ง
แรงงานเพื่อนไปแล้วเดี๋ยวใช้แรงงานพี่ค่ะด้านหลังมีอะไรที่น่าสนใจบ้างพี่นุช
<laughs>
คือด้านหลังเขาจะส่วนของเบาะเลยนะ คือเขามีการปรับดีไซน์ใหม่
อืม
ก็คือให้เข้ากับสรีระเรามากยิ่งขึ้น แล้วก็มันทำให้นั่งสบาย แล้วก็ตัวรองคอเนี่ย มันสามารถที่จะปรับขึ้นให้พอดีกับแบบคนนั่งได้
อืม
แล้วถ้าเราไม่มีผู้โดยสารตรงกลางอะค่ะ คนที่ห้าเนี่ยเราดึงดึงดึงที่พักแขนลงมานะ มาวางแก้วน้ำได้ แต่แค่เขาไม่ได้มีในส่วนของตัวรองมันหลุดลงไปเลยแบบนี้เอาเอานี้ขึ้นมารองปั๊บ
อืม อ๋อ
อ่าตอนนี้ก็คือวางแก้วน้ำได้สองใบนะคะ แล้วก็
ก็ระดับแขนพอดี
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วในส่วนของ แอร์เนี่ยไม่ต้องห่วงว่าแอร์จะมาจากข้างหน้าไม่ถึงนะคะ ด้านหลังมีช่องแอร์นะคะสองช่อง
อืม
แล้วก็จะมีตัว อ่า ตัว Type C
อ่าฮะ
จุดชาร์จแบตนะคะ ตัว Type C เนี่ย สองจุด แล้วก็มีช่องเก็บของค่ะ แล้วก็ถ้าตรงนี้นะคะ เรามีผู้โดยสาร เราก็สามารถย้ายแก้วน้ำเราเนี่ยมาไว้ตรงที่ ขอบประตูได้นะคะ ตรงประตูเนี่ยก็จะมีจุดวางอีก
อ๋อ อ่าฮะ
เออ
แล้วก็ ambient light ด้านหน้าเขามีใช่ไหมด้านหลังก็ไม่น้อยหน้าค่ะ
ใช่
ก็มี ambient light เหมือนกันตรงขอบตรงขอบประตู
อ่าฮะ อืมก็ยังมีลูกเล่นความสวยงามของกิมมิคไม่
ใช่
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าพี่ไม่ได้นั่งตรงนี้เนาะ
ยัง อ่าฮะ
ก็สามารถพับเบาะลงมาได้เลย พับแบบพับแบบหกสิบสี่สิบพับนอน
อ่าฮะพับราบได้เลย
ใช่เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของค่ะ แต่ถ้าเราแบบเคยมักเคยไปซื้ออะไรที่มันยาวๆมาแล้วแบบมันเข้ารถไม่ได้อะ
อ่าถุงจ๊อบ
นี่จ้าเขามีแบบว่า
นี่ราบเหรอ
อย่างเงี้ย
อ่า long mode ค่ะ
นี่เรา
ก็คือโดยการที่พับเบาะหน้านะยาวไปนอนเลย แล้วก็วางให้มันแบบเข้ามานี่
อ่าฮะ อ๋อเออ
ในตำแหน่งของตัวผู้โดยสารตอนหลังเนี่ย ก็คือนั่งสบายนั่งไขว่ห้างได้เลยค่ะ
รถไม่มีอุโมงค์เกียร์ด้วยนะคะ
อะไรนะ
รถไม่มีอุโมงค์เกียร์ด้วยมันก็จะทำให้ราบแล้วก็วางของตรงกลางได้
อ๋อ ใช่ค่ะ อืม อืมเนี่ยก็คือแบบ ทำมาสำหรับแบบถ้ามีคนแบบโดยสารด้วยนะก็นั่งสบายไม่ต้องมาแบบ
อืม เหมือนแบบว่า
ค่อมอะไรสักอย่าง
อ่ะอ่ะ
เออ
อะไรเงี้ย
ใช่ไหมกำลังจะพูดว่าคนนั่งกลางขาก็จะชันขึ้นอย่างนี้
คนกลางอ่ะ ใช่
อ่ะใช่ค่ะ
มันก็จะดูนั่งไม่สบาย
ใช่ นั่งไม่สบายแล้วก็ไม่สุภาพเนี่ยเวลาใส่กระโปรง
อ่าฮะ
แล้วตอนนี้ก็คือคือตอนนี้สบายมากเลยอ่ะเพราะว่าแบบเออ
อ่าฮะ
เชื่อ
นั่งเป็นนั่งเป็นคุณนายเลยอ่ะ
เชื่อว่าสบายจริงเพราะว่าไม่มาข้างหน้าเลย
ได้แบบว่าให้ขับเป็นก่อนให้ขับเป็นก่อน
อ่าฮะ
เชื่อว่าสบายจริงถึงไม่มาข้างหน้า
ทีนี้มาพูดในเรื่องของอ่าแบตเตอรี่กันบ้าง
อืม
ระยะทางกันบ้างดีกว่า
แบตเตอรี่นะเรายังไม่ได้พูดถึงถึงเรื่องอ่าเขาเรียกอะไรอะเกี่ยวกับแบตเตอรี่เกี่ยวกับการใช้งานเกี่ยวกับการทำงานแรงม้าแรงบิดเลยเนาะอ่าแบตเตอรี่ของเขานะคะเป็นไอออนลิเธียม
นะคะ อืม อืมฮึ อ่าฮะเป็นแบบเอ็น
อ่า
เอ็ม ซี
ใช่ก็
เอ็น เอ็ม ซี
เอฟ เอ็ม ซี ความจุอยู่ที่
อ่า
หกสิบแปดจุดแปด กิโลวัตต์อาว
อืม
อ่านะ
นะคะสองร้อยสี่แรงม้า
ใช่
สามร้อยสิบห้านิวตันเมตร
สิบห้า อ่าฮะ
นะคะ
แล้วก็ขับขี่ได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะคะพูดง่ายๆก็คือเราเสียบเนี่ยเสียบชาร์จที่บ้านนะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มขับไปเลยค่ะ
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
ห้าร้อยกิโลเมตร
เนี่ยที่วันนี้เรามานครนายกก็คือไปกลับได้สบายๆอยู่แล้ว
ใช่สบาย
ไม่ต้องไปแวะหาแบบจุดชาร์จเนาะ
ๆอืมอันนี้ก็
แล้วก็คือตรงจริง
ตรง
อยู่ตรงตรงตัวเลขจริงตรงตัวเลขจริงในที่นี้ก็คือห้าร้อย
อืม
นะคะไม่แบบเอ้ยเต็มแล้วมันอาจจะสี่ร้อยกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่
ใช่ไม่ไม่ไม่
นะคะ
แต่ทีนี้ก็อยู่ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของเรานะอ่าพฤติกรรมการขับขี่ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ่าใช่ พฤติกรรมครับ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณใช้ตามกฎหมายกำหนดนะเก้าสิบร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไงก็ห้าร้อยได้แน่ก็เหมือนที่รักบอกว่าคือเขาพยายามที่จะแบบว่า
ค่ะ
คือให้คนที่จะใช้งานรถไฟฟ้ารู้สึกว่าเหมือนใช้รถน้ำมันทุกอย่างเนาะเหมือนแบบใส่ใจทุก
อืม
อย่าง
easy to drive easy to use
ใช
ขับ่ขี่ง่ายใช้งานง่าย
อือฮึ
แล้วก็ฟังก์ชันไม่ซับซ้อนนะคะฟังก์ชันใช้งานได้จริงเข้าถึงได้จริงอะไร
Wireless Charger ก็บางที่ก็ fix เลย อันนี้ก็โยนเข้าไปเลย
อ่า
วางได้เลย
ทำงานเลยนะคะ
ใช่ นอกจากนี้นะ เมื่อกี้ก็ได้พูดถึงเรื่องอัตราการสิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้า เพราะว่าขับเร็วใช่ไหม
ค่ะ
สายซิ่งเขาก็เอาใจนะ ถ้าคุณอยากขับเร็ว
อือหือ
ก็ได้ หรือว่าคุณคุณเออคุณใช้โหมดสปอร์ตได้
เปลี่ยนสปอร์ต
หรือว่าถ้าเกิดคุณขับช้า แล้วมีจังหวะที่คุณแบบอยากเร่งแซง
อ่าฮะ
Paddle Shift ก็มีมาให้นะ
อือหืออืม
อ่า นี่มี Paddle Shift มาให้ด้วย
ว่าก็เบาะเปิดนะคะองศาเบาะก็ทำได้ดีนะคะตำแหน่งวางพิงพนักหัวนี่ก็คือนุ่มนะคะแล้วก็ไม่ไม่นิ่มยวบจนเกินไป
เหมือนพี่นุชบอกแหละเขารองรับสรีระเนี่ยตรงหลังอะปกติเรานั่งก็จะมีส่วนเว้าส่วนโค้งใช่ป่ะอันเนี้ยเขาแบบนูนมาเติมเต็มไอ้ส่วนที่เราเว้าอะเนาะส่วนเว้าของเราไปเนี่ย
อืม อือหือ อ่าฮะ อืม
ช่วงเอวอะมันก็เลยทำให้เราแบบ ดูไม่เมื่อย
อืม
เนาะก็ประมาณนี้นะคะส่วนดีไซน์ภายนอกจะสวยดั่งใจสมใจกับการรอคอยไหมเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
หาเส้นทางใหม่
อ่าเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ภายนอกกันบ้างนะคะ ว่าดีไซน์เขาจะมีหน้าตาสวยงามขนาดไหนนะคะ สำหรับเจ้า อ่า e:N1 คันนี้นะคะ บางคนอาจจะมองว่า เอ๊ะทำไมเหมือน เอช อาร์ วี เลย จริงๆแล้วอ่ะต้องทำความเข้าใจใหม่นะคะ ไม่ใช่นะคะแม้แต่ชิ้นเดียวเนาะเพราะว่าเขาเป็นแพลตฟอร์มใหม่ชิ้นส่วนใหม่ที่จัดทำมาเพื่อผลิตรถไฟฟ้าคันนี้โดยเฉพาะนะคะ อันนี้ทำความเข้าใจก่อนนะอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มรีวิวกันค่ะ กระจังหน้าก็จะเป็นแบบทึบอย่างนี้นะคะ นี่ สิ่งที่เราเห็นสะดุดตาก็คือโลโก้ของเขาค่ะ นอกจากที่พวงมาลัยแล้วด้านหน้าด้านท้ายค่ะ เขาก็จะเป็นโลโก้แบบพรีเมียมมินิมอลแบบนี้นะคะ ก็คือเปลี่ยนโลโก้ใหม่จะไม่เหมือนรถเครื่องยนต์ทั่วไปนะคะ อันนี้คือเป็นรถไฟฟ้าก็จะเป็นโลโก้แบบนี้ค่ะ ถัดลงมาค่ะ เราจะเห็นว่าเขาแอบมีไฟตรงนี้นะ นี่มีสองข้างเนี่ยที่ซ่อนอยู่ ไฟตรงนี้ก็คือไฟแสดงสถานะการชาร์จนั่นเองค่ะ คือโดยปกติแล้วค่ะ เราไม่ต้องไปเปิดแอปหรือกังวลเนาะว่ามันจะชาร์จเต็มหรือเปล่า อย่างเงี้ยค่ะ บางคนเปิดแอปไม่พอ นี่ก็เป็นนะคะ ต้องไปดูที่ตู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว แต่อันเนี้ยค่ะ เราไม่ต้องห่วงเลย เรานั่งทานข้าวไปมองไป ไฟตรงนี้จะบอกค่ะว่าสถานะการชาร์จตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว เขาจะมีอยู่สามระดับนะคะ เราเปิดตรงนี้นะ นี่ไฟเขาก็จะพริบสองข้างอย่างนี้นะคะ แล้วพอเราเสียบ สายชาร์จไปนะคะ ไฟของเขาก็จะ ติด สลับกันซ้ายขวาซ้ายขวานะคะ แล้วพอเมื่อแบตเตอรี่ชาร์จไฟเต็มแล้ว เขาก็จะติดเป็นค้าง ไม่กระพริบแล้วนะ ค้างเท่ากันทั้งสองข้างค่ะ ในส่วนของอ่าที่เสียบสายชาร์จนะคะ เขาก็จะเป็นระบบนี้นี่ กลางค่ำกลางคืนนะไปชาร์จนี่มีไฟด้วย เสร็จแล้วเราก็ปิด นี่ค่ะ แค่นี้เองนะคะ คือในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ แล้วที่อยู่ข้างๆที่เห็นเนี่ยก็คือเซ็นเซอร์ของเขานะคะ เซ็นเซอร์เขาจะมีทั้งหมด แปด จุดค่ะ ข้างหน้า สี่ ข้างหลัง สี่ นะคะ ไฟของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟเลี้ยว ไฟท้าย ไฟตัดหมอกนะคะ เขาก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะ แต่ไฟเลี้ยวเขาจะเป็นแบบ sequential นะคะ ก็คือเป็นไฟวิ่งนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะ เผื่อนึกไม่ออก เอ๊ะ ไฟเลี้ยวมันเป็นยังไง นี่ค่ะ ก็จะวิ่งอย่างนี้เนาะ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวค่ะ แล้วก็ในส่วนของชายล่างนะคะ ของกระจังหน้านี่ เขาก็ตกแต่งเป็นแบบสีดำนะ เป็นสีดำแล้วก็มีโครเมียมแซมเล็กๆนะคะ ซึ่งสีดำแล้วก็โครเมียมอะไรเงี้ยค่ะ ชุดชายล่างเขาก็จะล้อไปถึงด้านหลัง ล้ออลลอยก็จะเป็นขนาด สิบแปด นิ้ว ถึงในส่วนของกระจกมองข้างกันบ้างนะคะ นี่เขาก็จะมีไฟเลี้ยวตรงนี้มาให้ด้วยเนาะ ก็คือทำให้ผู้ร่วมทางอ่ะเห็นได้ชัดขึ้นว่าเราเปิดไฟเลี้ยวแล้วนะคะ แล้วก็มี blind spot มาด้วยค่ะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยด้านจุดอับเมื่อเราจะแซงหรือมีรถมาอะไรเนี่ยค่ะ และนี่นอกจากเปิดอัตโนมัติแล้วปิดก็อัตโนมัติด้วยค่ะ แล้วก็ไม่เพียงเท่านี้นะคะ ในความเป็นอัตโนมัติของเขาอะค่ะ ก็คืออย่างกุญแจนี้ถ้าเราถือของหรือถืออะไรใช่ไหมคะ แล้วเราออกไปโดยที่ไม่ได้ล็อกรถนะคะ หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ ระยะประมาณแค่นี้นะคะ ไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร เขาจะทำการล็อกรถให้อัตโนมัติด้วยค่ะ อ่ะ กลับมาที่กระจกต่อ เพราะว่ายังไม่หมดค่ะ ด้านซ้ายนะคะ ฝั่งผู้โดยสารด้านซ้ายนะคะ เขายังปรับอัตโนมัติให้อีกในขณะที่เราถอยรถนะคะ โอ้โห เป็นไงคะ นี่แค่กระจกนะ ฟังก์ชันมากมายเลยค่ะ อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ และนี่ชายล่างนะคะ ก็จะเป็นสีดำ เหมือนที่เราบอกจะล้อมาจากสเกิร์ตด้านหน้าเนาะ ซุ้มล้อแล้วก็ชายล่าง ซึ่งเดี๋ยวมันจะลาดยาวไปถึงด้านหลังเลยค่ะ ก็จะเป็นสีดำกับสีโครเมียมสลับกันนะคะ นี่ อ่า ก็ตัวบอดี้รถนะคะ เขาจะเป็นสีเดียวกันค่ะ ที่เดาอย่างหนึ่งที่คนคิดว่ารถคันนี้เหมือน เอช อาร์ วี คืออะไรรู้ปะ ก็คือนี่ที่เปิดด้านหลังของเขาเนี่ยค่ะ เนาะเขาก็จะแบบเปิดเหมือนแบบ เอช อาร์ วี ค่ะ ตำแหน่งเหมือนกันเลย คนก็อาจจะแบบเข้าใจผิดหรือสงสัยว่าเอ๊ะ มัน เอช อาร์ วี หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ ยืนยันอีกทีนึงคือมันไม่ใช่นะคะ อ่ะ มาดูด้านหลังไฟท้ายบอกไปแล้วว่าเป็น แอล อี ดี นะคะ เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดย้ำอีกครั้งหนึ่ง ไฟหน้า ไฟท้าย ไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยว เป็น แอล อี ดี หมด อ่ะ ไฟหน้าเขาก็ยังปรับสูงต่ำแบบอัตโนมัติด้วยนะคะ ไฟท้ายดีไซน์เขานะคะ ก็คือลาดยาวขีดกลางสุดตัวรถเลยค่ะ ก็ทำให้ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ดีไซน์เขาโดดเด่นจริงๆค่ะ นี่ อีกหนึ่งอย่างที่เปลี่ยนก็คือ เห็นไหมคะคำว่า Honda ตัวอักษรเขา ฟอนต์จะเปลี่ยนไปค่ะ อันนี้ก็ทำมาเพื่อรถไฟฟ้าโดยเฉพาะเลยค่ะ นะ นี่แล้วมีสัญลักษณ์ให้รู้ไปเลยว่าตัวนี้เป็น e:N1 นะคะ ก็แล้วถัดลงมาก็จะเป็นเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ สี่ จุดเนาะ ด้านหลังที่เราบอกไปแล้ว แล้วก็จะเป็นสีดำนะคะ กับสีโครเมียมค่ะ ในส่วนของสเกิร์ตด้านท้ายอ่ะ ขอขึ้นไปด้านบนเนาะ เห็นแล้วก็คือไฟเบรกที่สาม อยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็เนื่องจากเป็น crossover เนาะ เป็น suv crossover ดังนั้นจะมีใบปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้ด้วยค่ะ ซึ่งเขาเป็นระบบหน่วงอัตโนมัตินั่นเองค่ะ เดี๋ยวดูความกว้างขวางด้านในกัน ว่าเป็นขนาดไหน อันนี้ก็ไม่ใช่เป็นแบบไฟฟ้านะคะ แต่ก็มีโช้คในการช่วยผ่อนแรงนะคะ ในการเปิดฝาท้ายนั่นเองค่ะ นี่เบาะเขาก็ปรับได้นะ ดูกว้าง แต่เนื่องจากเรามีของเนาะ ก็สามารถปรับเอนเข้าไปแบบราบได้เลยนะคะ ขนของได้สบายค่ะ อ่าความกว้างก็จะประมาณนี้เนาะมาพร้อมม่าน บังในส่วนของห้องสัมภาระด้วยค่ะ แล้วเขายังใส่ใจถึงการวางของนะเผื่อใครมีแบบว่าแก้วน้ำกระติกน้ำอะไรตรงนี้ค่ะ ก็สามารถแบบใช้ตรงนี้ในส่วนของอ่าล็อกไม่ให้แบบหกหรืออะไรได้นะคะ ไม่ให้กลิ้งอ่ะแล้วตรงนี้ก็ถอดได้ด้วยนะ หรือเราจะไม่ใช้ ตรงนี้ก็มีมาให้ทั้งสองฝั่งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อน แป๊บแป๊บแป๊บนี่ล่ะแล้วมาดูเปิดดูว่าเขามีอะไรมาให้บ้าง นี่ก็เป็นอุปกรณ์การชาร์จนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือเป็นการรีวิวภายนอกภายในแล้วก็การทดลองขับของ Honda e:N1 นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อยากได้ใช่ไหมล่ะ อ่า ก็ต้องขอแสดงความเสียใจก่อนนะ ถ้าเกิดใครอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอ่ารุ่นนี้นะ เพราะว่าเขายังไม่เปิดจำหน่ายค่ะ แต่ เราก็สามารถเอาไปขับเอาไปใช้ได้นะคะ นั่นก็คือเขาปล่อยให้เช่าก่อนค่ะ เพื่อเป็นการทดลองขับให้ลูกค้าทำความคุ้นเคย อัตราค่าเช่าค่ะ อย่างต่ำนะคะ ต้องเช่า สี่สิบแปด เดือนนะ ถึงจะได้เรทนี้นะคะ บอกไว้ก่อนก็คือ สองหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะ ใครที่สนใจนะคะก็ติดต่อศูนย์รถให้เช่า หรือว่าติดต่อสอบถามที่โชว์รูม Honda ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแนะนำค่ะว่ามีที่ไหนให้เช่าบ้าง แล้วก็เรื่องรายละเอียดการเช่าเงื่อนไขเป็นยังไงนะคะ ก็ใครที่สนใจก็ห้ามพลาดนะคะ แล้วอีกหนึ่งอย่างค่ะ ไม่ต้องกังวลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่า maintenance ค่าซ่อมค่าเปลี่ยนแบตค่าบริการหลังการเช่าทุกอย่างก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีค่ะ แล้วก็สามารถนำรถเข้าศูนย์บริการ Honda ได้ทั่วประเทศค่ะ ก็วันนี้ enjoy by the way นะคะ กับเจ้าคันนี้ค่ะ อี เอ็น วัน ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย